ต้นใหญ่มากค่ะ นี่แค่ห้าปีนะคะ ปลูก ใกล้ๆกับต้นทุเรียน แต่ต้นทุเรียนเนี่ยแค่สามปีนะคะ ใหญ่พอๆกันเลย นี่ค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ ซื้อต้นมาต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ แพงมากนะทุกคน อืม มีหวังค่ะ ปีหน้าน่าจะตัด น่าจะจับ จับดอกจับผลแล้วล่ะค่ะ อุ้ย อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ มะม่วงแก้ว อันนี้ก็เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ แต่ตัด ตอนที่เขาโตคือตัดยอดไว้นะคะ ตัดกิ่งเขาอะค่ะ ค่ะลูก มะม่วงต้นนี้นะคะ ก็เป็นมะม่วงแก้ว อันนี้ก็คือใช้เพาะเมล็ดปลูกเหมือนกันนะคะ อายุก็ประมาณสิบปีค่ะ ต้นนี้นะคะ สิบปีเพิ่งออกดอกค่ะทุกคนนี่ ออกผลค่ะ ดกนะคะ เยอะเลย เห็นไหม โอ้ยดูสิพวงนี้ อีกหน่อยลูกอื่นๆเขาก็จะร่วงเนาะ อืม เห็นไหมคะ ลำต้นเขา คือ ทั้งตัดทิ้งบ้างอะไรบ้าง แต่เขาก็ดันทุรังเกิดเนาะ เราก็ปล่อยเขาขึ้นไปแล้วเขาก็ ออกลูกให้เรากิน นี่มาดู โอ้ยรังมดค่ะ มี มีไข่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอแอบส่องก่อนนะคะ รังเบ้อเริ่มเลย ดูสิคะ แบบนี้หนึ่งมีไข่ไหมนะ เฮ้ย หนักไหมอ่ะ ปึ๊บ โอ้ยยังค่ะ ยัง ยังไม่มี แต่ที่อื่นเขา เขาออกไข่นะคะ โอ้ย มด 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 ว่าย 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 ขึ้นตัวหมดแล้ว เป็นต้นมังคุดค่ะ ปีที่แล้วเพิ่งออกลูกไปนะคะ แต่นุชก็ไม่ได้กลับมาดู แต่แม่บอกว่ามัน มันออกลูกแล้ว อืม ได้กินหนึ่งลูกนะคะทุกคน ตามจริงแล้ว คือต้นเงาะต้นนี้จะตายค่ะ มันจะตายนุชก็เลยเอาต้น ต้นมังคุดต้นนี้มาปลูกทดแทน เผื่อต้นเงาะต้นนี้จะตายแล้วจะได้มีต้นมังคุดปลูกตรงนี้เลย สรุปแล้วก็คือไม่ตายนะคะ แล้วมังคุดก็ขึ้นมาแทนเลย ขึ้นมาแทรกเลย มังคุดนี่ก็น่าจะประมาณสิบปีแล้ว อันนี้คือซื้อมาปลูกต้นละร้อยยี่สิบเหมือนกันค่ะ ดูสิคะ เวลาออกลูกเขาจะออกใต้กิ่งแบบนี้ใต้ใบแบบนี้นะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็คือจะไม่เห็นเนาะ อืม ต้นก็แค่นี้เนาะ เพราะว่าโดนเงาะแย่งอาหารไปหมดแล้วนะคะ ปลูกเงาะไว้หลายต้นค่ะ อืม เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอะโวคาโดอีกต้นหนึ่งที่ปลูกพร้อมๆกันนะคะ ไปดูค่ะว่า เป็นยังไงบ้างแล้ว แต่ว่าเขาจะ คนละสายพันธุ์กันนะคะ เพราะว่าใบเขาจะใหญ่กว่านะ ก่อนไปดูอะโวคาโดนะคะ แวะมาดูมันค่ะทุกคนนี่ หัวใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวนุชจะพามาขุดนะ อันนี้แม่นุชขุดไปทำขนมบ้างแล้วนะคะ หัวนี้ไม่รู้เป็นไง ดึงเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ กำลังดีนะคะ เท่านี้เนาะ แต่เสี้ยนเขาอาจจะเยอะหน่อยนะคะ เก็บไว้ทำขนม เดี๋ยวเอาไว้วันหลังค่อยมาดึงออกนะ ปลูกไว้นานแล้วค่ะ เดี๋ยวพอ พอขุด พอขุดหมดก็จะเอาลำของเขานะคะ เสียบปักเหมือนเดิม ก็จะได้กินมันเหมือนเดิม มาแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ อีกต้นหนึ่ง นี่คือปลูกพร้อมๆกันกับต้นนั้นเลยนะคะ คือนุชเพาะเมล็ดมันนะคะ เหมือนจะคนละสายพันธุ์นะคะ ทุกคน เพราะว่าใบ ใบของเขาจะยาวใหญ่กว่าเลย เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็คือเนี่ยลำต้นแค่นี้เอง เห็นไหมคะ ไม่ได้ใหญ่เลย ไม่ค่อยได้กลับมาดูแลนะคะ บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่ ปลูกแบบทิ้งๆไปอะค่ะ มีมดด้วย สูงขึ้นไปถึงโน่น ต้นนี้ยังไม่ผลิดอกเลยนะคะ นี่ยอดของเขา ห้าปีเท่ากัน แต่ดูความแตกต่างนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้น้ำเนาะทุกคนเนาะ ตรงนั้นปลูกก็จะแบบน้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าล้างจานล้างอะไรก็น้ำไหลตรงนั้นเลย อืม นี่ ปลูกง่ายมากๆค่ะ แค่ลอกเมล็ดออกจาก แค่ลอกเปลือกเมล็ดออกจากเมล็ดของเขานะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำ พอเขางอก งอกรากออกมา แล้วก็เอาลง ลงดินในกระถางไว้นะคะ พอเขาออกใบโตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาลงมา เอามาลงดินเลยค่ะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลย ไม่ต้องไป ไม่ต้องตัด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ปักชำหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ตัดกิ่งอะค่ะ ก็ ก็ปลูกได้ ได้ผลเหมือนกันนะคะ แต่น่าจะออกลูก ออกลูกน่าจะช้ากว่าเนาะ อืม ขี้เหล็กก็กำลังงาม เดี๋ยวจะเก็บไป ต้มเอาไว้นะคะ ต้มเอาไว้ทำแกงนะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะแก่ไปซะก่อน นี่ค่ะ อันนี้คือมะม่วง มะม่วงที่ลูกใหญ่ๆ ดกมากๆค่ะทุกคน มะม่วงมหาชนก ลูกใหญ่มากๆนะคะ เวลากินนะคะ นุชแนะนำเลย ลูกประมาณฝ่ามือเนี่ย กินดิบนะคะ กำลัง กำลังอร่อยเนาะ กำลังรสชาติแบบ ไม่เปรี้ยวมาก ไม่หวานมาก ไม่ ไม่เปรี้ยวไม่มันนะคะ กำลัง กลางๆ รสชาติดี แต่ถ้าลูกใหญ่แล้ว เขา เขาใกล้จะสุกแล้ว เนื้อเขาจะออกฟอๆนะคะ แต่ถ้ารอให้สุกแล้วเอาไปกวนนี่ได้เลยค่ะ พอสุกแล้วเอาไปกวนเนื้อเยอะดีนะคะ สองลูกนี่ก็คือเต็มหม้อเนาะ ดูสิคะ อืม น้ำพริกซะหน่อยไหม น้ำพริกปลาร้าเนาะ ตอนๆ เป็นร่มแล้วเนี่ยค่ะ อืม อันนี้ ต้นนี้น่าจะประมาณสามปีนะคะทุกคน อืม ดูสีพวงนี้ ดกมาก ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ นี่คือต้นม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เพิ่งเห็นนะคะ กลับบ้านหนึ่งปีแม่ซื้อมาปลูก ท่าทาง จะได้กินปีหน้าแน่ๆเลยค่ะทุกคนดูสิ นุชก็เพิ่งเคยเห็นต้นจริงๆนะคะ นี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ มีหนามด้วยค่ะทุกคน อืม ของเปรี้ยวนะคะ มะละกอสุกแล้วค่ะ มีความสุขนะคะทุกคนได้กลับบ้าน นี่มีอีกอย่างหนึ่งจะโชว์ ดู ไม่ใช่อันนี้นะคะทุกคน มะไฟค่ะ ต้นนี้หวานมากค่ะ ออกลูกแล้วแต่นุชคงไม่ได้กินน่ะ น่าเสียดายจังเลย กว่า คือกว่าเขาจะสุกนุชก็คงไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะคะ อืม มะไฟค่ะ ตรงนี้เป็นกอไผ่นะคะ ไผ่อันเนี้ย นี่ค่ะ ไม่มีหนามนะคะ รสชาติอร่อยมาก ขุดหน่อใต้ดิน อวบๆขาวๆของเขามากินนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ มันจะเวลาเอามาต้มนะคะ จะมันๆ ทุกคนรู้จักอันนี้ไหมคะ นี่ บ้านนุชเรียกมันอีโม่ค่ะ เอาไปต้มกินนี่ก็กำลังจะออกหน่อนะคะ ปลูกเอาไว้เนาะ เอาไว้ในหลุมตรงนี้ ให้เขาเกิด เราจะได้กินอีก คือเขาขึ้นไปบนต้น ต้นมะไฟนะคะ แล้วเขาจะออก ออกหัวมัน แล้วเขาก็จะปล่อยร่วงลงมาค่ะ ข้างบนโน่นเลย อืม เดี๋ยวนี่นุชจะพามาดูนี่ด้วยค่ะ นี่คือต้นลำไย ต้นลำไยค่ะ ชอบผลไม้ชนิดใดนะคะ ก็ซื้อมาปลูกไว้เนาะ นี่กำลังแทงช่อออกดอก ปีนี้รู้สึกว่าจะออกดอกนิดเดียวออกดอกน้อยนะคะ คิดว่าน่าจะเพราะว่าฝนแล้งเนาะทุกคน อันนี้คือลิ้นจี่ปลูกใกล้ๆกัน นี่ลิ้นจี่ปีนี้ออกดอกเยอะเลยค่ะ ปีที่แล้วยังไม่ออกดอกนะคะ ดู เดี๋ยวถึงเวลาเขาออกผลนะคะ เดี๋ยวจะให้อาจจะได้กลับมา หรือเปล่าไม่แน่ใจ ละมุด ละมุดอันนี้เป็นละมุด ละมุดหวานนะทุกคน ละมุดลูกใหญ่ๆ แต่ว่าเขาจะหวานแล้วเนื้อเขาไม่เป็นทรายนะคะ อืม กำลังออกดอก ดูสิ ว้าว อุ้ย ตกใจ <laughs> หมา โอเว่นร้องทำไม โอเว่น ผักหวาน อุ้ยผักหวานเยอะเลยค่ะ นี่ ดูสิคะ อืมกำลังกำลังแบบแทงยอดออกมานี่ค่ะ เพราะว่าลุงนุชสับ ตัด ทิ้งทั้งต้นทั้งโคนเลยค่ะนี่ อันนี้เป็นพริกนะคะ อันนี้ไม่ใช่หญ้านะทุกคน อันนี้คือผักขมค่ะ นี่โอ้โหดูสิคะ อืม สวยงามอร่ามตาค่ะทุกคน ไม่ใช่หญ้าแต่เป็นผักทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เอาไปทำอะไรกินดี เยอะเลย นี่คือผักขมล้วนๆนะคะทุกคน เต็มเลยพริกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะเขือ มะเขือที่แม่ปลูกไว้ นี่ทุกคนดูดูดู อุ้ยทำไมเขาเป็นเป็นโรคใบเหี่ยวแบบนี้ ทิ้งไปเลยนะคะเนี่ย โดนอะไรอ่ะ นี่มะเขือ น่ารักไหมคะอุ้ย ดีใจจังเลยกลับบ้านได้มาเจออะไรแบบนี้ ดูสิคะ ไปดูอีกต้น นี่ ลูกใหญ่มากทุกคน เท่ากำปั้น อุ้ยเดี๋ยว นี่ โอ้โหเริ่มเทิมค่ะดู มันใหญ่อ่ะทุกคนเท่ากำปั้นนุชเลย ต้นนี้กำลังออก สวยมากเลย อืม น่ารัก หาลูกเรียกแล้วค่ะ ต้นมะนาว ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ นี่ต้นมะนาวช่วงนี้มะนาวแพงมากบ้านเราไม่ต้องซื้อค่ะทุกคน ปกติเขาขายลูกเท่านี้ สองบาทแล้วนะ แต่บ้านเราไม่ต้องซื้อค่ะเต็มต้นดูสิขาค่ะลูก
แม่ก็เป็น
และนี่ สวัสดีค่ะ ยิ้มเห็นไหม
เนี่ย
มาดู
กะละมังก็อยู่หลังบ้านหั่นเด้
บ่อเลี้ยงปลาดุกค่ะ จ๊ะอีสวัสดีครับ
บัดดีครับ
วันนี้จะไปไหน
วันที่วันนี้จิงเป็น ที่ไปกินบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ที่ไหนครับ
บุฟเฟ่ร้านมัน
ร้านอะไร
ร้านกุ้ย จานร้านใกล้ๆก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
อ๋อ ร้านใกล้ๆก๋วยเตี๋ยวคือร้านอะไร
คือร้านก๋วยเตี๋ยว
<laughs> อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกนะคะ ปลาดุกจับมาจากนาก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ เลี้ยงให้เขาโตก่อนแล้วค่อยจับไปกิน อันนี้เรียกว่าผักสารพีหรือว่า บ้านนุชเรียกว่าผักกั้นจองนะคะ ยอดเอาไปกินกับส้มตำลวก ยำใส่ขนมจีนอร่อยที่สุดเลยค่ะ
สีดน้ำทางแซนยอดมัน
อีพ่ออีพ่อสีด พริกดกมาก ดกร่วงเยอะด้วยค่ะดูทุกคนเสียดายเนาะเป็นอะไรทำไมร่วงเยอะจังเลย นี่